กันผูกรักเมียรักลูกแล้วยังเป็นห่วงเธอ บางคืนเพื่อละเมอไปในเราบางคืนเพื่อละเมอไปในเราละเมอเกินเธอเจ้าจะเมียใครมาทำเพราะอาจทำใจที่สมคิดผู้ว่าเขาต้องผิดหวังกันถึงบ่มีใด วันใด ถ้าโอกาสมี ที่จะได้ไปทางใด จะไปกอดของน้องให้ชื่นใจ ตำแหน่งอะไรก็ไม่พี่เหมือนกัน ความสัมพันธ์สองเราอย่ากลัว ใจว่าทั่วช่างเขาจะวัน รอพี่หน่อยจะถือว่าทรมาน ยังต้องการตะวันอย่าน้อยใจ เป็นจังไหนจะว่าเป็นเมียอายเป็นจังไหนชื่อว่าเป็นเมียอายบ่หมายบางปากปล่อยว่าเสนอผู้น้อยเกินได้อายแน่นอนคุณก็รอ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 พี่ก็รอสิเจ้าคอยคงว่ากัน คิดถึงตาวัน คงเป็นสอง เสียงปรบมือคือเสียงสวรรค์ครับสิ่งสำคัญคือกำลังแห่งใจผู้ใดตบมือ16มีนานี้ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อได้กับขอให้มีเงินล้านอังกระเป๋าครับ สาวแล้วบ้านหน้าโอเคครับเดี๋ยวลูกไส้จัดให้แน่นอนครับก่อนอื่นก่อนไกลครับเมื่อ10 นิ้ววันนั้นใจสายรักกับกรมขอนอมนะครับคารวะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาพี่น้องเฮาเนาะนะครับพร้อมด้วยนะครับขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกองค์ทุกรูปผู้เป็นประมุขประธานฝ่ายสงฆ์ครับรองลงมาครับขอกราบสวัสดีไปยังทางทีมงานท่านผู้นำทุกๆกรรมทุกๆฝ่ายนะครับวันนี้ที่ร่วมเป็นเกียรติก็ให้ขวัญกำลังใจกับทีมงานเจ้าภาพพร้อมด้วยทีมงานหมอลองหมอลำทุกๆท่านครับ โอ้ เปลี่ยนเป็นรีโอเลยว่า เอาสร้างอะไรครับกินได้เบิดคือเก่า โอ้ คือหมานแต่เนาะวันนี้เนาะนะครับพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนๆหมอลองหมอลำทุกๆท่านครับมื้อนี้ให้เกียรติกับทีมงานทีมเจ้าภาพพร้อมโดยทีมงานหมอลองหมอลำกับตลอดจนฮอดพ่อค้าแม่ขายเนาะนะครับแอบวันนั้นใช่สายรักครับลูกศิษย์ลูกหาคุณอาจารย์กลุ่มสุภพรสายรักมื้อนี้นะครับเดินทางจากอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับสังกัดที่สำนักงานกุ้งสุภพรสายรักพร้อมด้วยโคกพระนครมวลบ่อเศร้ามหาสารคามครับฝากตอนพี่น้องเฮาเป็นลูกเป็นเต่าอีกผู้หนึ่งน้ำแน่กันแล้วกันครับมาร่วมกับทีมงานครับพิณน้อมเกล้าบุรีรัมย์มื้อนี้นำพาความม่วนความเสียงโอ้ขนาด3เพลงยังว่าเป็นอาบน้ำเนี่ยตอนนี้ มันธรรมดาละอากาศมันร้อนพี่น้องเฮาออกกำลังกายเด้อใส่อากาศร้อนๆจังซี่ครับหน้าเวทีเฮายังมีพื้นที่หลายพี่น้องยับเข้ามาหาทีมงานหมอลำเพิ่นคือจังนั่งคือจังพยาบาลบ่ถือกันเด้อบ่มื้อนี้ หยับเข้ามาเด้อ ทางหน้ามีฮอดหม่องตีลังกาตอนนี้นะครับ อ่ะ บ่หลายยายห่างครับ นำพาพี่น้องพบพ้อกับศิลปินสาวจากเมืองบรบือครับ เสียงปรบมือดังๆ ต้อนรับคุณออย สุภัตตา ดาวยั่วครับ
ช่วยเป็นแรงใจให้สาวหมอลำน้อยๆ คนนี้ ก่อนก้าวขึ้นบนเวที ขอเสียงปรบมือสักครั้งได้ไหม ขอบคุณแฟนๆ ที่ยังเหนียวแน่นเป็นกำลังใจ พลัดถิ่นจากบ้านมาไกล หวังพึ่งแรงใจจากแฟนทุกคน สาวบ้านนาดีถิ่นบรบือเมืองสารคาม ชีวิตลำบากตรากตรำทั้งเรียนและลำ หาเงินเลี้ยงตน จะหนักแค่ไหน เหนื่อยเพียงใดหนูก็จะทน ก้าวผ่านคำว่ายากจน คงอีกบ่โดน ฟ้าคงเมตตา ฝากสาวหมอลำคนนี้ไว้ในอ้อมใจ ให้แฟนทั้งหญิงและชาย จำชื่อเอาไว้สักคนเถิดนา เชียร์ให้โด่งดัง สมดังหวังแน่เด้อแฟนจ๋า แรงใจที่ท่านให้มา หนูสิบ่ลืม จำไว้จนตาย หมอลำน้องใหม่ขอให้แฟนเพลงได้โปรดสงสาร ระบายเป็นลูกในบ้าน หว่านในสวนสักคนได้ไหม ขอสมไออุ่นพึ่งใบบุญของแฟนไกลๆ ชื่อนี้ท่านคงจำได้ ขอบคุณจากใจ สาวสุภัตรา น้องออย สุภัตตา ดาวยั่ว น้อมกราบสวัสดีพี่น้องเฮาสู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทีมงานเจ้าภาพที่เคารพรักฮักแพง สวัสดีพี่น้องทางสาวบัว พี่น้องบ้านใกล้บ้านไกลสู่ผู้สู่คนนะคะ ฝากสาวหมอลำคนนี้ไว้ในอ้อมใจ ให้แฟนทั้งหญิงและชายจำชื่อเอาไว้สักคนเถิดนา เชียร์ให้โด่งดังสมดังหวังแน่เด้อแฟนจ๋า แรงใจที่ท่านให้มา หนูสิบ่ลืม จำไว้จนตาย หมอลำน้องใหม่ขอให้แฟนเพลงได้โปรดสงสาร ระบายเป็นลูกในบ้าน ว่าในโสดสักคนได้ไหม ขอซบไออุ่น พึ่งใบบุญของแฟนไกลๆ ชื่อนี้ท่านคงจำได้ ขอบคุณจากใจ สาวสุภัตรา เสียงบ่หวานบ่ได้กินน้ำผึ้ง เสียงบ่เลิศบ่ได้กินน้ำผา ขอศรัทธาพี่น้อง ซอยเชียร์ไว้นำแน่ ซอยเชียร์ไว้ให้โด่งดังค่ะ ใครปรบมือขอให้รวยๆ ค่ะ ถูกหวยรวยเบอร์ มีเงินล้านอั่งกระเป๋า สุขภาพร่างกายแข็งแรงสู่ผู้สู่คนค่ะ น้องออยสุภัตราดาวยั่ว น้อมกราบสวัสดีมิตรหมอแคน แฟนๆ หมอลำพี่น้องทางบ้านสาบัวค่ะ พี่น้องทางอำเภอคูเมือง พี่น้องจังหวัดบุรีรัมย์ พี่น้องบ้านใกล้บ้านไกลผู้มาร่วมบุญร่วมงาน ร่วมกินร่วมทานกับทางทีมงานเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ต เจ้าภาพอยู่ไหนขอเสียงหน่อยค่ะ ขอบคุณเจ้าภาพหลายๆ บุญหลายสายยาว บุญฮอดยอดเกี่ยว บุญมีผลาส่ง บุญนำผลาอยู่ น้องออยสุภัตราดาวยั่ว พร้อมทั้งนะคะ คุณแฮกวรัญชัยสายรัก และก็โดยทีมงานวันนี้นะคะ นำทีมโดยทีมงานพิณน้อมเกล้านะคะ ส่งบรรยากาศความสุขให้พี่น้องเฮาสู่ผู้สู่คนได้ม่วนซื่นโฮแซวกัน ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากพี่สาวคนสวยด้านหน้าเวทีค่ะ ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนผู้เคารพรักฮักแพง วันนี้ใครโสดมีไหม ขอเสียงหน่อยค่ะ